สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว
อิโอพาเที่ยว
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดเขาดิน จังหวัดสุพรรณบุรีกันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กุยกบ
วัดเขาดินเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาดิน อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนอื่นเรามาสักการะหลวงพ่อลำกันก่อนครับ หลวงพ่อลำ กิตติสาโล พระผู้มีวาจาสิทธิ์ ผู้ให้กำเนิดวัดเขาดิน ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาและรักใคร่ของญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพราะเป็นพระผู้ปฏิบัติชอบอยู่ในศีล จนชาวบ้านและบุคคลทั่วไปขนานนามว่าพระผู้มีวาจาสิทธิ์ ทางขึ้นยอดเขามีซุ้มเสาโทริอิ ซึ่งเป็นซุ้มประตูสไตล์ญี่ปุ่น สัญลักษณ์บ่งบอกว่าเป็นอาณาเขตสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นการผสมผสานศิลปะสถาปัตยกรรมไทยญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว ด้วยบันไดนาคและซุ้มเสาโทริอิ สีสันสดใส วัดเขาดิน ถึงแม้เป็นวัดไทย แต่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในการสร้างสิ่งก่อสร้าง และประดับตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่น เช่น รูปวาดทิวทัศน์ของญี่ปุ่น ดอกซากุระ การ์ตูนญี่ปุ่น ส่วนบริเวณด้านหน้าวัดจะตกแต่งด้วยกระตารูปแมวกวัก หรือมาเนกิเนโกะ และตุ๊กตาดารุมะ ซึ่งชาวญี่ปุ่นมีความเชื่อกันว่า แมวกวักหรือมาเนกิเนโกะจะนำความสุข โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองมาให้ รวมถึงจะช่วยกันทำให้การค้าขายดีด้วย ส่วนดารุมะ เป็นตุ๊กตาล้มลุก ที่คนญี่ปุ่นเชื่อว่าเป็นสิ่งมงคลสำหรับการอธิษฐานเรื่องต่างๆ ให้สมหวังดังปรารถนา โดยดารุมะมักมีสีแดง ใบหน้าขึงขัง คิ้วหนา หนวดเครารอบใบหน้า และบริเวณลำตัวจะเขียนตัวอักษรคันจิไว้ เพื่อขอพรเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะ เช่น โชคลาภ สุขภาพเป็นต้น บนลานพื้นที่บนเขาเป็นสถานที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท พระบรมธาตุเจดีย์นวมงคลเศรษฐี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ให้กราบสักการะขอพร เพื่อเสริมดวง เสริมโชคลาภ เสริมสิริมงคล นอกจากนี้บริเวณระเบียงวัด และภายในวัดด้านบนเขาโดยรอบจะตกแต่งสไตล์มาเนคิเนโกะแลนด์ตามแบบฉบับญี่ปุ่น มีความสวยงาม เหมาะสำหรับการถ่ายรูปสวยๆอย่างมาก เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อืมก็ Ish Oab วาเดียว